วันนี้คือวันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นของการทำรายการดัดสันดาน EP 1 ซึ่งวันนี้เราตื่น จะเรียกว่าตื่นได้ไหม เพราะว่าผมยังไม่ได้นอนเลย แล้ววันนี้ก็เหมือนว่า ร่างกายจะฟื้นตอน 9 โมงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปรับเปลี่ยนกันไป ผมจะพยายามที่จะตื่นเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาชีวิตทุกวันนี้มันมีไม่พอ โอเค ไป เนื่องด้วยว่าเรา ซื้อรางสายไฟกับปลั๊กไฟมาใหม่ ปลั๊กไฟนี่เป็นของ I have CPU คือทุกเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเราต้องกินน้ำนะทุกคน เพราะว่าไม่งั้น ไม่รู้เหมือนกัน ร่างกายเราจะไม่สดชื่นหรืออะไรสักอย่าง ตามที่ผมไปอ่าน ในเว็บมา หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้ว อ้าว นี่มันพี่รักจากช่องรักฟ้านี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือผมเองนะ คือดูดิ ผมแม่งอย่างยาวทุกคน คือผมยาวมากนะทุกคน คือแบบด้วยช่วงนี้ที่แบบ ร้านตัดผมก็ตัดไม่ได้ อะนะ สิ่งที่จะสามารถช่วยผมได้นะคือ นี่ ที่คาดผม ก็โอเค วันนี้ก็เราตอนนี้ <coughs> โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าจอคอมแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำธุระอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผม มิอาจสามารถเปิดให้ทุกคนดูได้เดี๋ยวครับ เสียงหลงบ่อยเหลือเกิน คือสเลดผมเต็มคอเลย คือผมมาจำได้ไว้ว่าผมเคยดูคลิปหนึ่งของพี่การไปแล้วแบบ คือผมเนี่ย ได้ไปดูคลิปหนึ่งของพี่การนะ มันเป็นคลิปที่พี่การเขาอันเนี้ยรีวิวกันทำอะไรเกี่ยวกับจมูกเนี่ยแหละ แล้วพี่การเขาบอกว่าเขาเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นโรคนี้เว้ย ผมเป็นโรคนี้ แล้วด้วยความที่ว่าอย่างวันเนี้ยตอนที่ผมไปอาบน้ำใช่ไหม ผมหายใจไม่ออกเลยนะ ทั้งสองรูจมูก หายใจได้ไม่ออก ผมต้องหายใจทางปากเอา ก็คือแบบตอนนี้คือเราก็ต้องเช็คด้วยว่า เราสามารถหายใจได้ทางไหน อย่างของผมตอนเนี้ยคือมันหายใจได้แค่ทางรูจมูกขวาคือมันจะสลับกันไปอย่างเงี้ยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย แล้วแบบเชี่ยทำไมกูไม่หายใจออกสองทางเลยคือแบบมึงเหมือนมึงเป็นวาล์วรถอะมึงปิดรูหนึ่งแล้วมึงก็เปิดรูหนึ่งอะ คือแบบทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้นวะไม่เข้าใจแต่ก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อมันน่าจะเป็นภูมิแพ้เพราะว่าด้วยความที่ว่าทุกวันนี้ผมมันก็อยู่กับป่าอยู่กับไร่อะอยู่กับป่าอยู่กับไร่อยู่กับสวนอะ คือบ้านผมมันอยู่ติดไร่อะแต่ว่าทำไมอยู่ๆผมมาเป็นภูมิแพ้หรือว่าผมต้องอยู่ในสถานที่ที่มันดีกว่านี้ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะ มีเงินแล้วก็ไปซื้อบ้านอยู่แถวๆภาคเหนือ ที่กี่ล้านวะนะไอสัตว์ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวขอทำธุระแป๊บ วันนี้เรานำเสนอเมนูเช้านี้ ข้าวไก่รวนซึ่งมันเป็นไก่รวนเค็มนะทุกคนคืองี้เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่22นะมันเป็นวันไหว้ศาสตร์จีนใช่ปะทางบ้านผมเนี่ยเขาก็ได้ทำการไหว้ศาสตร์จีนกันซึ่งผมก็ถามคนอื่นนะว่าคนอื่นเขาไหว้กันไหมคนอื่นเขาก็ไม่ได้ไหว้กันนะผมก็ไหว้อยู่ที่บ้านนะแล้วก็นี่แหละก็มีไก่มาพอมีไก่มาเสร็จแล้วแน่นอนฮะผมน่าจะต้องเพิ่มน้ำหนัก ก็เลยจัดกล้วยมา2ลูกแล้วก็ขนมผมชอบกินขนมอะไรแบบนี้มากนี่คือเวลาข้าวเช้าของผมนะ <laughs> เวลาข้าวเช้า 11 โมงให้ตายเธอจะเที่ยงแล้วเนี่ยโอเคกินก็หลังจากนั้นวันจันทร์ของผมก็จะเป็นการ live stream นะครับซึ่งวันนั้นผมก็ได้ไลฟ์ไปแล้ว7ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับว่าผมไลฟ์เกมอะไรก็ผมจะขึ้นปุ่มตัว i ไว้บนขวานะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับวันที่2 2 2 2 2อ้าวไมค์กูก็มีเอ็กโคนี่หว่า วันนี้ก็เป็นวัน cheat day ของผมนะครับซึ่ง cheat day ของผมก็คือหม่าล่านั่นเองเพราะว่ามีตังค์ซื้อแค่นี้ครับ เหตุผลที่ผมกินหม่าล่านะก็เนื่องจากว่าร้านที่ผมกินประจำเนี่ยเขาให้เนื้อมาค่อนข้างเยอะนะครับมันอร่อยนะครับแล้วก็ ด้วยซอสของหม่าล่านะครับมัน จุใจมากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อหม่าล่านะครับผมมากินเป็น cheat day นะครับปกติผมจะกินกับชานมไข่มุกนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ผมปวดฟันครับผมก็เลยเลี่ยงนะครับต้องกินน้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าธรรมดานะครับผมนะช่วงนี้ เราก็ได้กินอย่างอร่อยอร่อยอะนะ แซ่บคัก วันที่3เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย วันนี้เราก็มากินสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามาม่านะครับเหตุผลที่ผมวันนี้กินมาม่าเพราะว่า ที่บ้านไม่มีอะไรกินนะครับผมก็เลยต้องมาซดมาม่าและมาม่าที่ผมทำนั้นก็อร่อยมาก พร้อมกับแก้วน้ำฟ้า อวดเฉยๆ Very good และวันนี้ก็เช่นเคยผม live stream นะครับ ก็ตั้งชื่อ stream ว่าแววนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ ตามภาพหรือปุ่มตัวไอข้างบนนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับผม และช่วงกลางดึกคืนนั้นเอง มันก็ได้มีเรื่องหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นมา นั่นก็คือ
คือมาถึงณวินาทีตรงนี้ผมอยากจะขอพูดเลยหน่อยนะครับ นี่คือวันพุธ ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ มันคือวันพุธเป็นวันที่ผมต้องเริ่มในการถ่ายคลิปใช่ไหม แต่ทุกครั้งเวลาที่ผมจะนอน อันนี้คือขอ ระบายจริงๆเลยนะ คือทุกครั้งที่ผมจะนอน มันจะต้องมีเรื่องอะไรแบบ อยู่ๆมันก็มีเรื่องแบบนี้โผล่ขึ้นมาทั้งๆที่แบบ อยู่มาตั้งนานแบบนานๆทีเกิดอะแต่ว่ามันมาเกิดไอ้ช่วงที่ผมทำรายการพอดีเว้ย เช่นวันจันทร์วันจันทร์มันเป็นวันปกติใช่ไหมผมก็หลับนอน ตื่นนอนเป็นปกติ พอมาวันอังคารผมจะนอน ผมเจอตะขาบในห้อง ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมก็ยังหามันไม่เจอ แล้วก็มาวันนี้ฮะพายุเข้า ซึ่งผมแบบโอ้ my god เมื่อกี้นี้ผมเพิ่งจะ ทำอันเนี้ยทำความสะอาดห้องนะเพราะว่า ห้องของผมเนี่ยมันมีรูรั่วเยอะมาก ก็คือแบบด้วยความที่ว่าหลังคาของผมบ้านผมเนี่ยมันเป็นสังกะสีด้วยแหละ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีอายุนานพอสมควร ซึ่ง ผมก็ลองเอาแบบว่าอลูมิเนียม ฟอยล์อะไรพวกเนี้ยเอามาแปะแล้วแต่มันก็ แปะไม่อยู่อะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อ แล้วก็น้ำมันรั่ว มากๆซึ่ง Oh my god อยู่มาทั้งวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่งมาเกิดขึ้นระหว่างเวลานอน ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้นอน คือแบบโอ้โห เป็นความรู้สึกที่ จะทำรายการยังไงให้ทุกคน ดูว่าเนี่ย ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงฝนเสียงฟ้าร้องนะ หรือได้ยินแต่เสียงพูดผมก็ไม่รู้ งั้นผมจะลองแบบ เงียบๆดูแล้วกันนะ ผมว่าที่ทุกคนเจอจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเสียงลมจากพัดลมผมมากกว่า ที่มันตีพึบๆพับๆเอาเป็นว่า นอนฮะฝันดี
วันที่ 4 ของรายการดัดสันดานนั่นวันนี้เราก็มีเมนูอะไรวะเนี่ย แกงนะครับผม คือด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวแกงมาก แล้วก็ชอบกิน ตับหมู จัดสักคำหนึ่ง แซ่บหลาย วันที่ 5 โอ้ย เสียงเปิดคลิปมาทุกคนก็จะเห็นว่าฝนบ้านผมตกมากนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆวันที่ผ่านมานะครับพายุเข้า และทุกคนเห็นหมาไหม นอนสบายเหลือเกิน นี่ นอนดูสบายจริงๆ ฝนก็ตกทั้งวัน ให้ตายเถอะ และมื้อเช้าของเราวันนี้ก็คือ ลาบนั่นเอง กินลาบแต่เช้าเลย ให้ตายเถอะ โอ้โห มีท้องเสียแน่นอน และวันนี้ก็อีกเช่นเคย เรามี live stream อีกแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้ตามปุ่มตัว i ข้างบน วันที่ 6 6 6 6 6 แล้วก็เช็ดดิไอ้ซ่าก็หลังจากเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้กินลาบตอนเช้าไปก็ทำให้ผมท้องเสียนะครับ ผมก็เลยให้ยายผมทำข้าวต้มให้ <laughs> ก็นี่ก็เป็นข้าวต้มนะครับ นี่คือการปรุงของผมนะ โดยส่วนมากผมจะปรุงให้มันนัวๆนะครับผม เพื่อที่จะได้กินอย่างอร่อยอร่อย ก่อนจบคลิปนี้เราก็มีขนมมานั่งกินอีกแล้ว นั่นก็คือขนมเปียกปูนนั่นเองนะ ซึ่งขนมเปียกปูนนี่ก็พอดีว่ายายผมเขาถามว่าอยากกินหรือเปล่าผมก็เห็นอร่อยดีก็เลยกินก็แค่นั้นโอเคจบสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลัง ใครมันขายหอยอะไรในช่วงเวลานี้วะเนี่ย โอ้ย ก็โอเคนะครับ ใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ในอาทิตย์นี้นะครับผมก็เป็นคลิปแนวนี้ไปก่อนนะครับ เป็นเกี่ยวกับแนวการกินนะครับผมก็รับประทานอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำหนักตัวผมก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราก็กินเยอะขึ้นกว่าเดิม มันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้น มันก็ถูกแล้วแหละ แต่เรื่องของการตื่นนอนนี่ผมพูดตรงๆเลยว่ามันมีบางวันที่ผมไม่ได้นอนนะแล้วก็เหตุผลที่ไม่ได้นอนก็มีหลายอย่างมากเลยก็เล่นเกมกับพี่อะไรเงี้ยเล่นเกมกับพี่จนดึกจนดื่นอะไรเงี้ยตีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้โหกว่าจะได้นอนก็คือแบบเล่นเพลินแหละเล่นเพลินแหละต้องเข้าใจนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบายจ้า